สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่ครับนะครับในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับวันนี้แล้วก็มาเล่นกันต่อในส่วนของ Zombie Crusher นะครับวันนี้พี่ก็จะมา แนะนำนะครับ skill Season Talent นะครับสำหรับสายฟรีนะครับตัวไหนน่าอัพบ้างคืออันเนี้ยที่พี่อัพต้องบอกหลายคนอาจจะไม่ต้องอัพเหมือนพี่ก็ได้นะบางคนอาจจะไม่เอา auto เลย skill ก็ได้เอาเป็น weapon enchant ไอ้นี่ก็ได้นะแต่ว่าสำหรับพี่มองว่า skill มันเบาไงปืนกูเบาอยู่แล้วเลยเอาเป็น auto เลย skill ดีกว่าหมาได้เอากลับมากัดต่อได้ส่วนถามว่าทำไมพี่เอาเลือก skill นี้เพราะว่ามันก็มี skill เดียวมันที่กูได้พอถามว่าทำไมพี่ไม่เอา Howitzer เพราะ Howitzer เนี่ยมันเป็น skill ที่ยิงพื้นครับมันไม่ได้ยิงอากาศถามพี่ลอง skill Shockwave ไอ้สัตว์ อยู่แม่งอยู่หน้าแนวแล้วแม่งก็ก็พื้น กูกูก็ไม่รู้จะไปทำไมเหมือนกันก็คือจริงๆอ่ะมันเนี่ยอันหนึ่งสองสามต้องมีแหละแต่ไอเนี่ยคือพี่ไม่รู้จะอัพอะไรต่อแล้วกูว่าไอ้นี่ก็ได้วะ ไหนๆก็ไปให้พิษก็สุดให้พิษสุดๆไปเลยแต่ถามว่าจริงๆ season เนี้ย พี่ว่า skill มันเฮงซวยมากเลยนะที่ให้มาเนี่ยอืม พอถามถ้าเกิด skill แรกอ่ะเดี๋ยวจะจะดูปัญหาคืออะไรอ่ะตอนนี้พี่เล่นอยู่ที่ด่านเจ็ดสิบสองนะครับพี่รอเคลียร์ด่านเจ็ดสิบ perfect นอกนั้นก็คือ perfect ก็หมดแล้วมีด่านเจ็ดสิบด่านเดียวเห็นปะ ผ่านมาแล้วนะ กำลังหาวิธีทำอยู่ตอนนี้พี่เอ่อคลิปที่พี่ใส่อยู่ก็เป็นตัวนี้นะก็อาจจะมีเพิ่มนี่มาความสามารถ เพิ่มระยะ Flame Brain ซึ่ง Flame Brain เป็น skill หลักแล้วก็ลด cooldown นี่อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้นี่นี่ อันนี้ Crusher skill Airborne อันนี้ก็คือสู้พวกศัตรูทางอากาศไม่รู้แม่งแต่ตอนนี้เดี๋ยวพี่พี่ test skill ก่อนกูไม่รู้จะไหวเปล่า ต้องรออัปเกรด skill หน่อยอืมเอาด่านนี้ก่อนพี่ยังไม่รู้เลยขนาดอัพ Matic มาเลเวลสามนะแม่งออกสามสิบเปอร์เซ็นต์ Flame Brain กูไม่ออกอ่ะ บางทีตายเพราะ Flame Brain ไม่ออกนี่แหละไอ้เหี้ยแม่งสวยชิบหาย กูนี่โคตรหลอนนะอัพมาแม่ง Flame Brain ไม่ออก ไปออก skill เหี้ยอะไรมาให้กูก็ไม่รู้ที่แม่งกูไม่ได้อัพ ขำอะนี่พี่กำลังจะอัพเป็นเลเวลสี่ให้เป็นหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว กูกะจะอัพเต็มก่อนแม่งฮะ เพราะมัน Flame Brain นี่มันจำเป็นจริงๆนะพี่มองในมุมมองยังไงมันก็อ่านะออกโอเคแล้วไปไม่ออกนี่จังไรแน่นอนกูบอกเลย อันนี้มันสังเกตไหมลูกไฟพี่จะใหญ่นะเพราะว่าพี่มีชิปเพิ่มรัศมีกับลด cooldown ลง ไปเอาจัดหนักๆเอา Flame Brain นำไว้ก่อน จริงๆ poison นานๆแล้วพอพี่จะได้ poison Toxic Tornado เนี่ย ใช่ป่าวะเดี๋ยว อะไรดีวะโอ้โหแม่งเห็นไหมถึงที่พี่บอกถึงกูไม่เรียก Howitzer แม่งก็ให้กูอยู่ดี ถึงว่ากูไม่คิดอะไรมากเลย เชื่อจริงแม่ง สังเกตนะถ้ามี aerial skill Howitzer น้องจะไม่ทำงานนะ เพราะ Howitzer มันยิงแค่ตัวภาคพื้นเฉยๆอ่ามาอ่ะใช้ landmine นะ ตะลงปุ้งปัง อ่า นี้ควรอัพนะครับสู้กับตัว aerial เนี่ย Multi Flame Bane ใช้ดีมาก เพราะว่ามันจะส่องตัว special ตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ส่องตัวไอ aerial ไปด้วยในตัวเอา cooldown จะได้หมุนเร็วๆบางทีนำไปทำมาแล้ว special ไม่ได้ใช้อ่าแมง Swamp โดนครบเซตกูเลยนะเนี่ย ขาดแค่จริงๆพี่ตัวไหนพี่จะใช้ไซโลมากเดี๋ยวนี้พี่ไม่ค่อยใช้ Howitzer แล้วเพราะว่า Howitzer มันอย่างที่พี่บอก ตอนแรกพี่ก็เผลออัพไปเยอะเหมือนกันอะเลเวลสิบสาม พอมาเจอเอ้าไอ้เหี้ยมันไม่ยิงอากาศชิบหายและแรงแต่เสือกไม่ยิงอากาศกูจบเลย เดี๋ยวพี่จะบอกแล้วกัน skill ไหนใช้ยิงตัวอากาศได้บ้างตอนนี้พี่กำลังหันมาอัพ Lightning อยู่นะตอนแรกๆแม่งมองข้ามเหมือนกันแต่บอก Lightning มันดีไงมันยิงแบบมันเล็งตัวใกล้ๆก่อน แต่ถ้าเกิดสังเกตไหมถ้าเป็นพวก Flame Bane อะไรเงี้ยมันจะยิงตัวที่ ใกล้ก่อนแล้วถ้ามันเป็นตัว special ที่มันยังไม่ตาย มันก็จะยิงแต่ตัวนั้นจนกว่าจะตายไงถ้าน้องไม่มี Multi Flame Bane มันก็จะไปแบ่งยิงไม่ได้ จะแตกเอาเออเดี๋ยว เอาให้สุดไปเลยอ่ะไม่งั้น skill ไม่ออกไม่เป็นไร อันนี้น่าจะไม่ออก Elemental น่าจะออก Scorched Earth เพราะว่าเราไม่มี skill น้ำแข็ง แต่จะออกเปล่ากูไม่รู้นะ ออกก็ดีไปรู้สึกมันจะไม่ออกด้วยวะเชี่ยแต่ไม่เป็นไรไหวไหวไหว ถึงมีถึงไม่มีอะไร Flame Tornado มี Scorched Earth ก็ เดี๋ยวนะ ไอเชี่ยมันให้ skill อะไรกูมาวะเนี่ย Flame Tornado ไม่ออก หัวกล้วยแล้วกันเห็นไหมแค่กิน Multi Flame Bane นี่เห็นไหมมันก็ เอ๊ะกูรู้สึกว่ามึงมึงแหม่งแม่งนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เทียจะจบแม่ง flame ไม่ออกเนี่ย <laughs> กูเลยจะบ้าเออ แล้ว improve Flame Bane เอาแค่นี้ก็พาแล้ว อืมแม่งพอจะมา Scorched Earth ไม่จบเลยละพี่ เชี่ย อ่ะแม่งมาตอนจบกูว่าแล้วแก พี่ถึงบอกไอ้เหี้ยจะดีนะถ้าแบบมันมีให้ initial flame bane เราสึกเป็น initial พี่เลยไม่เอาไง เมื่อก่อนพี่จะอัพนี้แหละแต่ถามว่านี่สังเกตทุกครั้งที่มี Flame Flame Tornado มันทำลายเป้าหมายทางอากาศได้ด้วยนะ แต่อย่างที่บอกแม่งมันไม่ให้ initial เรียก flame initial มาไงกูก็เลยแม่งต้องมานั่งหา Flame Bane ซึ่งจริงๆอะพี่อัพ Matrix ไปเลเวลสามนะก็เลยจะอัพไปเลย สำหรับไอตัว อัพ Matrix อะพี่แนะนำว่าบางคนไม่ต้องรีบร้อนหรอกไป ถ้าเราเป็นสายฟรีงบน้อยไปหาพวกของอื่นดีกว่าพวกไอโมดูลดีกว่า ถ้าบูปินพอแล้วนะโมดูลก่อนอย่างพี่ตอนนี้พี่ไม่ค่อยหาบูปินแหละกูซื้อจากร้านได้เก็บจากเหมืองได้อะไรเงี้ยเก็บนิดเก็บน้อยกว่าจะได้ เอ็ม ดี อาร์ มาก็กูก็น่าจะพอแล้วแหละ อืม โอเคไหมเอาอีกรอบแล้วกันเดี๋ยว ไม่รู้นะ Poison จะออกว่ะพี่จะพยายามให้ออกแล้วกันแต่กูว่ายากอะเพราะแม่งมันไม่ค่อยออกให้ดิ เพราะว่าถ้าคือเรามัวแต่หารอ Poison ออกนะพี่ว่าแม่งบ้านกูแหกก่อนเนี่ย ยิงไม่ทันเพราะ skill มันเป้าหมายเดียว รู้สึก Poison Arrow พี่เพิ่งเลเวลสิบสามมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ อยากจะอัพให้ได้สิบห้ากันแต่ตอนนี้พี่ไปเน้น Flame Bane กับโดรนมากกว่าเพราะโดรนมันเหมาะสำหรับยิงเป้าหมายเดียวแล้วยิ่งหลังๆมันโดรนมันเพิ่มจำนวนบางคนบอก Sentry ดีกว่าแต่พี่มองใช่ครับ Sentry มันช่วงแรกๆดีกว่าจริงแต่ถามว่าระยะยาวๆพี่ว่าโดรนดีกว่านะ เอ้าไอ้เฮียแม่งหาทีเซอร์มากูละ กุมขมับเลยเดียว เอ้ย Flame Bane กู ไม่ออกนี่เฮียเลยนะเอาจริงๆเอาโคมาอีกโอ้โหกู แม่งฮอนคูชัดๆ ถึง Howitzer มันจะยิงแรงเหมือนคล้ายๆ Flame Bane แต่ข้อเสียคือมันไม่ยิงอากาศนั่นแหละมันก็ต้องคิดดีๆถ้าอัพไปไกลๆมันก็เปลืองสำหรับสายฟรีมันต้องคำนวณบูปินดีๆนั่นไงไอ้เฮียกูว่าแหละแม่ง Flame Bane ไม่ออกกูจะแตกกันแล้วเนี่ยออกเฮ้ย แม่ง skill พี่หนึ่งบอกกวนตีนไหมล่ะอัพ Flame Bane มาแม่งเดี๋ยวดูในเฮียถ้า skill แถมมาไม่ใช่ Flame Bane กูโดดทีบขาคู่อะ โอกาสแพ้มีสูงเลยนี่เนี่ยออกกันเถอะ เออไอ้ห่านึกว่าไม่ออก ไม่ออกนี่เฮียเลยนะเออ กูนี่ถึงขั้นกระแตกเลยอะ เพราะ Flame Bane ที่อัพไปเยอะไง อ้าวแม่งวงแตกแล้วนั่นไงกูว่าเลย โอ้โหเฮีย skill เฮียอะไรของมึงเนี่ย นะวงมันจะแตกก็ตอนนี้แหละ เอา cooldown ก่อน จะยิงได้บ่อยๆงั้นกูแตก ถ้าถามยิง poison damage เอา poison fire rate ดีกว่านะมันยิงรัวกว่า damage มันค่อนข้างสูงแต่มันยิงช้า poison arrow แต่มันเหมาะสำหรับเป้าหมายเดียวแบบเวลาเจอเหลือบอสเป้าหมายเดียวมันก็ยิงหนักอยู่นะ โอเคจะแอน Flame Bane แล้วครับไม่ต้องคิดเยอะ แต่ถ้าได้ multi Flame Bane เอา multi ก่อนนะเพราะ multi มันใช้แบบเวลาเจอ special บวกมันดีมาก ส่วนใจแอนเอาไว้ที่หลังได้เพราะถ้ามันเดินถึงตัวมึงอาจจะแตกเอาพี่บอกเลย เอา Howitzer ไฟเลยสังเกตไหมพี่ไม่ค่อยอัพปืนนะถ้ามันไม่เหลือ skill ปืนให้อัพอย่างเดียวเพราะอะไร skill ปืนกูเบาไงพี่ power แค่พันแปดเองมั้งอืม โอเคเป็นผู้ Flame Bane นี่ครับ อืมสอง สามเอา เอา radius ดีครับ อืมน่ะล่วงไป แต่กูก็จะแตกเหมือนกันเนี่ยไอ้ชิบหาย โอ้โหให้เฮียอะไรกูมาเนี่ย ไอ้เฮีย skill ก็จังไรเดี๋ยว เนี่ยพี่หนึ่งบอกขนาดกูอัพมาเยอะนะเนี่ยกูอะ cooldown เอาแบบเอาคอนคูไปกิน เออนั่นแหละแตก กวนตีนไหมเล่นมาสองรอบแม่ง skill แทบไม่ออกอะ อีกรอบแล้วกันอ่ะมีมีมานาเหลือ แต่ก็เยอะนะอืมก็คือ บางทีจริงๆต้อง skill พิเศษก็พออยู่ได้แต่จริงๆถ้า Flame Bane มันออกไวอ่ะถ้า season เนี้ยเอา Flame Bane ออกมาพี่อาจจะผ่านเจ็ดสิบแบบ perfect clear ได้เลยนะแต่คราวนี้มันต้องลุ้นไง อืมไม่อยากเสี่ยง ตอนนี้ ของพี่นี่ส่วนใหญ่ชิปเหลืองดวงพี่แม่งมากับแม่ง Crusher skill เยอะมากเลยอืม แม่งลูกอย่างใหญ่อ่ะอืม อ่ะมาลองกันอีกรอบไหม อืม มาอย่างได้อีกรอบอ่ะมาลองกันแม่งจะครบไหมวะเนี่ย เห็นไหมสังเกตไหมพี่อัพ poison มากูแทบไม่ได้ใช้ ปวด head ปวดตับเหลือเกิน ปวดแม่งกับมันเลยกู ไม่ออก สมมติว่าถ้ามัวเรามัวแต่เลือก skill Poison Arrow กว่า พอย Toxic Tornado จะออกอ่ะ คืออืม เอ้ยไม่ใช่ดิ Toxic Tornado เออถูกแล้ว ว่าตายก่อนอืม ค่ายแตกก่อนเอาเชี่ยโอ้โหแม่ง skill แต่ละอัน อันนี้เขาเรียก skill เหี้ยทุกอันเลยนะ แม่งมีดีอยู่อันเดียว เฮ้ย กูไม่หาแล้วนะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งตานี้กะให้กูแพ้เต็มที่เลยไม่แต่ Flame Bane ไม่ออกด้วย มันมีแต่ skill เดียวนี่จบเลยนะ ถ้า Flame Bane ไม่ออกนี่เตรียมตัวได้เลยอ่ะมอบแน่นอน เฮ้ยจริงๆแม่ง เชี่ยอะไรวะเนี่ย เออนึกว่าไม่ออกไอ้สัตว์ไม่ออกกูโดดถีบขาคู่เลยอัพมาตั้งเยอะ จริงนะตอนพี่ไม่อัพนี่หนักกว่านี้นะบางทีแม่งแบบ เลเวลเจ็ดยังไม่เจอ Flame Bane อะแม่งขนาดแบบนี้ยังไม่เอา skill อื่นเลยนะ ไม่ออกเออตลกมากอะ แบบเชี่ยอะไรวะเนี่ย ไอตอนแม่งมี initial Flame Bane ให้แม่งเสือกอะไรวะเอา โอ้โหกูแม่งไม่อยาก skill นี้เลยเอาพูดจริงๆคือถ้ามันมี Auto Burster Swarm Drone มันจะมี skill เนี้ยโผล่มาให้แต่ถ้าไม่มีมันจะไม่โผล่นะ เออเอาเอาแรงแล้วกันจะได้ Flame Bane โอ้โหเฮียแม่ง ไม่ได้มีบวก damage ที่อะไรให้กูเลยดีกว่า เนี่ยบางทีถึงบอกกวนส้นตีนเกมอ่ะอืมโอ้โหแล้วดูแม่งให้มาแต่ละอัน เชี่ย จะรอดไหมวันนี้ Flame Bane ไม่มีอัปเกรดเลยสัตว์ กูจะไม่รอดเอาเนี่ย เออพอได้อยู่กันติมันติพอได้เวลาบอสมาช่วยเคลียร์ได้ มันติช่วยได้ อะไรมันติจะเยียวยาทุกสิ่ง เออมา increase หน่อย สรุป Toxic Tornado กูจะออกอีกไหมเนี่ย เฮียหวังใจขั้วไม่ออก ส่วนใหญ่ไปออกนู่นอ่ะตอนที่เล่นในเรียกอะไรวะไอแบบแข่งอ่ะ โอ้พระเจ้า นี่มึงให้เหี้ยอะไรกูมาวะเนี่ย โอ้ย skill แม่งโคตรกากเดียว เกรียนชิบหาย อะไรวะ เออมา poison กูจะออกไหมเนี่ย เออแม่งกว่าจะออก Toxic กูจะจบเกมไอ้ชิบหาย เนี่ย Spin Bullet คือยิงนะมั้งออกไหมไม่ออกด้วย เชี่ย ไม่รอจบเลยว่าแค่แม่งว่าจบ จบแล้วค่อยออกเนี่ยเกมมันส้นตีนนี่พี่ถึงบอกจะอัพ Toxic นี่คิดดีๆนะ อ่ามาแหละทอร์นาโดสีเขียวกู เออ มันไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยจริงๆ แต่รู้สึกมันล็อกเป้าดีว่ะ Toxic Tornado เอ้ามาดูให้แต่ละ skill มาโอ้โหกู ประสาทจะกิน อ๋อมันมีมีแค่ด้วยเว้ย อ๋อไปแช่ที่เป้าหมายโอเคโอเค ถึงว่ามัน skill มันแปลกมากกว่า Flame นะโอเคยังไงก็ยังดีว่าออกนะ ออกแล้วมีไปไปไปเป้าแช่ด้วยอ่ะโอเค กำลังจะบอกไม่ออกออกเฉยฮะ แต่แม่งออกตอนจบ <laughs> ออกมาทำไมวะแม่งไม่ได้มีประโยชน์ที่อะไรเลย โอเคครับก็ น่าจะประมาณนี้นะอืมพี่บอกอย่าคาดหวังกับ Toxic Tornado เลย <laughs> แม่ง ออกดีไม่ดีแม่งบ้านแหกก่อน ออกแม่งตอนจบ เหมือนตำรวจไทยอะไรเยี่ยมาตอนจบอ่ะ skill พี่ก็มีอัพดังนี้นะ ไอ้นี่เนี่ยหลังๆพี่ไม่ค่อยอัพ skill นี้เท่าไหร่แหละเพราะไม่จำเป็นอันนี้สิบสามอันนี้เนี่ยพวกยิงอากาศจะมีตัวนี้ Auto Flame Brain Cyro Lightning Poison แล้วก็โดนมีแค่หก skill นะครับไอ้ส่วนไอ้เนี่ย ไอ้ Howitzer Laser Saw Blade ไม่โจมตีอากาศนะครับฟังให้ดีหลายคนหลวมตัวไปอัพเยอะระวังแตกนะครับอันนี้กูเตือนไว้ก่อนเลยสังเกตนะครับเห็นไหมโดนพี่อัพแม่งสิบเจ็ด Flame Brain เดี๋ยวพี่กำลังจะอัพต่อเนี่ยอืมสังเกตไหมเน้นไปพวก ไอ้พวก Poison นี่ก็ได้นะถ้ารีวิวสูงก็ใช้งานดีนะ Lightning ก็ ไว้เคลียร์พวกตัวอากาศนี่แหละเพราะว่าเวลาแบบบางทีถ้าแบบมันตี Flame Brain ไม่ออก Lightning มันจะยิงชิ่งไป ส่วน Matrix ถามว่าพี่อัพอะไรพี่อัพตัวนี้เลย Flame เอ้าเฮ้ยมันมีอะไรเพิ่มมาด้วยวะ เอ้าเฮ้ยมีเพิ่มด้วยวะเดี๋ยวนี้ไอ้เชี่ยแม่งกูไม่รู้ โอ้โห เฮ้ยมันอัพเพิ่มมาด้วยเหรอวะเดี๋ยว เอ้า อะไรวะเฮ้ย โอ้ อ้าวไอ้ห่า แม่งกูจะรู้ไหมเนี่ย โอ้โหอย่างนี้กูต้องอัพแล้วแหละแซด ไอ้ห่าแม่งไม่บอกกูด้วยเมื่อก่อนมันมีแค่ไอ้นี่นะนี่มันเพิ่มมาเป็นแถวเลยนี่หว่า ไอ้ชิบหายโอ้โหแม่งเปลืองกว่าเดิมอ่ะพี่บอกเลย นี่อะไรวะเนี่ย ไอ้ไฟเลทกูไม่เอาอ่ะอืม จริงที่พี่เลงไว้นะก็จะมีเนี่ยอัพเฟรมเบนแล้วก็ ไอตัวเนี่ยแมติกมีซัด สองตัวนี้หลักๆก็ควรอัพก่อนเพราะว่าใช้สำหรับเป้าหมายเดียวเป้าหมายรวมส่วนที่เหลือแล้วแต่น้องเลย จะไซโลก็ไอ้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไซโลกูอยู่ไหนวะเนี่ยไซโล ไอพวก skill ยิงอากาศอัพไว้เถอะดี ไอส่วนไอ skill ยิงพื้นนี่ไปอัพมันเยอะกาก <laughs> กูบอกเลยใครอัพแม่งมีแตกอะ แม่งแต่กูไม่รู้นะไอ้ห่าแม่ง มี cooldown reduction cooldown มีประโยชน์นะยิงยิ่ง cooldown เร็วก็ยิงได้บ่อยไง โอ้โหแม่งถูยี่สิบสอง Flame Bane Molten Armor Plating อ๋อ Flame Bane โอ้โหแมม โอ้โห เฮ้ยดีนะเนี่ย เมื่อก่อนมันมันนี่พี่เพิ่งรู้นี่มันอัพเพิ่มแถวมานะเนี่ยเออกูเพิ่งเห็นเลยนะเนี่ย ไอ้เชี่ยแม่งกลายเป็นว่ากูต้องอัพเปลืองกว่าเดิมอย่างนี้โอ้โหแม่งกะให้กูเติมเต็มสูบเลยว่าไอ้แสน อือหือ แมม อะไรวะเนี่ย auto buster increasing refresh chance อ๋อ กูจะกูจะแตก <laughs> มันก็น่าอัพแหละเออถามตอนนี้พี่อัพนี้ก่อนเพราะว่ามันเพิ่มโอกาส skill โพ ไม่โพมึงก็แตกบอกเลยควรอัพก่อนส่วนนี้เพิ่ม radius อ่ะโอเคมาดูชิปที่พี่ใส่กันดีกว่าเดี๋ยว อยู่ตรงไหนวะเดี๋ยว มันเข้าไปดูไหนวะนี่อ่าพี่ก็มีพี่ให้ดูยัง ให้ดูไปแล้วมั้งใช่ไหม เออให้ดูไปแล้วสิ น่าใช่ส่วนนี้เดี๋ยว อันนี้พี่ใช้ในเซต B นี่พี่จะใช้กับพวก Crusher นะแต่ถ้าเซตทั่วไปโจมตีพี่ใช้เซต A อยู่ถ้าใช้ในโหมดทั่วไปเนี่ย ก็น่าจะประมาณนี้แหละเนาะ ก็สามารถเอาไปศึกษาดูแล้วก็เลือกอัพกันได้นะซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกสนุกพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับยังไงก็ขอโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ อ้าว เฮ้ย